สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่ต้องผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะครับ อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่า หลังการผ่าตัดนั้น เราควรจะเตรียมตัวอย่างไร เพื่อให้เอ็นไขว้หน้าของเรากลับมาใช้ได้อย่างเร็วที่สุด และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาแนะนำ 5 เฟสสำหรับการดูแลหลังการผ่าตัดครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ คลินิกพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ
ครับสำหรับเป้าหมายในแต่ละเป้าหมายของการฝึกผ่าตัดหลังซ่อมเอ็นไขว้หน้านะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นเป้าหมายอยู่ 5 ระยะนะครับ ระยะ 1 ถึงระยะ 5 นะครับ เพื่อให้เรากลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติลดปวด แล้วก็ลงสนาม หรือว่าในนักกีฬาลงสนามอย่างมีคุณภาพและทำได้เร็วนะครับ ในกลุ่มของเป้าหมายในหลังผ่าถึง 2 สัปดาห์แรกเนี่ยเป้าหมายคือเราต้องการ control เรื่องปวด เรื่องการบวม หรือการเริ่มที่จะขยับของเข่าเพื่อให้มีการเริ่มหมุนแล้วก็ลดการปวดที่สูงนะครับ ซึ่งในระยะหลังผ่าถึง 2 อาทิตย์หรือว่าเฟส1เนี่ยในกลุ่มนี้เราต้องการลดบวม แล้วก็เคลื่อนไหวให้เร็วนะครับ ในระยะแรกเนี่ยระยะนี้เนี่ยเราจะคุมการบวมและการปวดด้วยใช้ยาลดการอักเสบ แล้วก็การใช้ความเย็น แล้วก็การกดนะครับ ในกลุ่มนี้เราจะใช้ในกลุ่มของ Ice Compression Machine นะครับ เพื่อลดการปวดและการบวมได้เร็วนะครับ ในกลุ่มที่ 2 คือหลังผ่าเนี่ยเราพยายามลงน้ำหนักให้ได้เร็วที่สุดนะครับ การลงน้ำหนักจะขึ้นอยู่กับว่าเราซ่อมเอ็นไขว้หน้าอย่างเดียว หรือว่าเราซ่อมในกลุ่มของหมอนรองกระดูกด้วยไหมนะครับ ซึ่งในการลงน้ำหนักเนี่ยเราจะลงน้ำหนักบางส่วน หรือเท่าที่ลงไหวนะครับ โดยมีการใช้ตัวของ forearm crutch ร่วมด้วยนะครับ หรือใช้ axillary crutch ร่วมด้วย ในกลุ่มนี้การงอเข่าต่างๆเนี่ยหรือการลงน้ำหนักเนี่ยเราจะใช้ในหลังผ่าเนี่ยเราจะใช้ในกลุ่มของ post op knee slab ทันทีนะครับ เพื่อจำกัดในการเหยียดหรือจำกัดในการงอเนี่ยทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณหมอว่ามีการซ่อมมากเพียงใด หรือว่ามีการซ่อมตัวหมอนรองกระดูกระดับไหนและตรงไหนนะครับ เพื่อในกลุ่มของอุปกรณ์เนี่ยจะงอตามที่เราต้องการและเหยียดตามที่เราต้องการนะครับ ซึ่งในจังหวะนี้คือเราก็คือฝึกในการเดินแล้วก็การงอเหยียดเข่าได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ โดยการใช้อุปกรณ์ทั้ง forearm cups และตัวในตัวของ post op knee slab นะครับครับในระยะนี้ก็จะมีการฝึกของตัวกล้ามเนื้อต้นขาร่วมด้วยไปด้วยนะครับสำหรับในเฟส 2 ก็คือประมาณที่อาทิตย์ที่ 2 ถึงอาทิตย์ที่ 6 นะครับ ในกลุ่มนี้เราจะพยายามลงน้ำหนักให้ได้เต็มนะครับ โดยใช้ร่วมคู่กับตัว knee slab นะครับ ถ้าเป็นในกลุ่มของ ซ่อมเอ็นไขว้หน้าอย่างเดียวเนี่ยเราส่วนใหญ่เราจะ unlock แล้วนะครับ ก็จะใช้ โหมดแค่ป้องกันการบาดเจ็บจากใช้ตัว knee slab แต่ว่าในการล็อกองศาเนี่ยเราจะไม่ล็อกแล้วนะครับ ถ้าเป็นในกลุ่มของซ่อมเอ็นไขว้หน้าอย่างเดียวสำคัญในระยะนี้ถ้าไม่บาดเจ็บอะไรแล้วเนี่ยเราจะพยายามเอาตัว crutch พวก forearm crutch เริ่มออกนะครับ เพื่อจะได้ลงน้ำหนักได้เต็มที่หรือว่าเท่าที่ทำได้ในบางรายที่ยังบาดเจ็บอยู่ แล้วก็จะใช้ในตัวของ forearm crutch ช่วยด้วยนะครับ ระยะนี้พยายามทำให้ได้เหยียดเข่าได้สุดนะครับ แล้วงอเข่าได้ประมาณ 120 องศา แล้วก็เริ่มในการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาหรือกล้ามเนื้อ quadriceps นะครับ ในรายที่การมีการฝึกเพื่อป้องกันการบาดเจ็บในระยะนี้เราอาจจะใช้ในตัวของ Ice Compression Machine ได้อยู่นะครับ ในระยะที่ 3 นะครับ ก็คืออาทิตย์ที่ 6 ถึงอาทิตย์ที่ 12 นะครับ ในระยะนี้เราต้องการที่จะทำให้การเดินของเรานั้นคล้ายปกตินะครับ แล้วก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อเริ่มต้นด้วยนะครับ ในระยะนี้เราพยายามที่จะใช้ตัว knee slab ออกแล้วนะครับ ในบางรายที่เริ่มแข็งแรง แล้วก็สามารถที่จะงอเข่าได้สุดนะครับ การเดินก็เป็นการเดินที่ปกตินะครับ พยายามที่จะใช้ forearm crutch ให้ได้น้อยที่สุดนะครับ แล้วก็เริ่มฝึกกล้ามเนื้อ core ต่างๆ เช่นในกล้ามเนื้อต้นขา กล้ามเนื้อหลังต้นขา หรือกล้ามเนื้อตัวแกนกลางต่างๆ ก็จะเริ่มฝึกในระยะนี้นะครับ ส่วนเป้าหมายในระยะที่ 4 นะครับเขาเรียกว่า early sport training หรือในระยะที่ 3 เดือนนะครับ 12 อาทิตย์ถึง 24 อาทิตย์นะครับ ในระยะนี้เราจะ regain full muscle strength คือเราพยายามฝึกกล้ามเนื้อให้ได้ใกล้เคียงเดิมหรือมากกว่าเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับ ในระยะนี้เราจะมีการฝึกในกลุ่มของกล้ามเนื้อ cardiovascular นะครับ เริ่มฝึกในกลุ่มของ cardio นะครับ แล้วก็กีฬาต่างๆใน inline running เช่นการวิ่งในระดับแนวราบต่างๆเนี่ยเราเริ่มทำได้ในวิ่งกันระดับเหยาะๆนะครับ หรือวิ่งได้แล้ว ส่วนการฝึกความเฉพาะด้านหรือว่าการฝึกกีฬาต่างๆ เรื่องความเร็วแล้วก็ agility ต่างๆเนี่ยก็ฝึกในระยะนี้ของในกลุ่มของ early sport training นะครับที่ระยะ 12 ถึง 24 อาทิตย์นะครับสำหรับในระยะสุดท้ายคือเฟส 5 นะครับ ก็คือ Advanced Sport Training ในกลุ่มนี้ก็คือในกลุ่ม 24 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ ก็จะดูความแข็งแรงและการตรวจต่างๆเนี่ยในระยะนี้พยายามที่จะกลับไปในกีฬาในกลุ่มของที่มีการหมุนต่างๆนะครับ เช่น Pivot Sport ต่างๆ ฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าในระยะแรกๆเนี่ยให้ใช้ knee slab หรือในกลุ่มพวกที่ป้องกันในกลุ่มของ NACL ก่อนนะครับในการฝึกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะครบเฟส 1 ถึงเฟส 5 ของเป้าหมายต่างๆ ในการหลังการส่องกล้องผ่าตัด และเป้าหมายต่างๆ ของการฝึกของตัวเอ็นไขว้หน้าหลังซ่อมเอ็นไขว้หน้าเทียมนะครับ
สำหรับท่านที่ต้องได้รับการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้า ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ วิธีการเหล่านี้จะเป็นการดูแลภาวะเอ็นไขว้หน้าแบบปกตินะครับ ทั้งนี้แนะนำปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ด้วยครับ และถ้าหากว่าท่านใดต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และถ้าหากท่านใดนะครับต้องการสั่งสินค้าหรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ ทั้งนี้ถ้าหากท่านใดอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการสั่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งโดยการใช้ Messenger ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ